เราบอกว่าเราไม่มีหนี้ใช่ไหมคะ ในเครดิตบูโรของเราก็ไม่มีหนี้นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราอาจจะ
ตอนนี้อาจเป็นวิชาชีพที่
ใช้ชื่อคนอื่นกู้แล้วเราก็เป็นคนผ่อนแต่ในเครดิตบูโรของเรามันไม่มีหนี้
ของผม กางเกงเผลอนั่ง ลงปุ๊บ
แปลว่า
กระโดดเปี้ยง
ในเครดิตบูโรของเราเนี่ยจะไม่เห็นหนี้และจะไม่คิดไปคำนวณสินเชื่อบ้านนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมันมีอีกกรณีหนึ่ง
ผมฟูเปี้ยงบาง เป็น หลวงพี่ หลวงพี่กำลังจะ สัจจะคืนนี้การส่งต่อภาวนา
ที่ต้องดมยาดมเลยนะคะคือ ลูกค้าบอกว่าตัวเองไม่มีหนี้นะจ๊ะแล้วก็
พรุ่งนี้ตื่นด้วยช่วยเตือนผมนะครับ
ผ่อนให้คนรู้จักนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน อารมณ์เหมือนกับว่าผ่อนให้แล้วเขาก็จ่ายตังกันทีหลัง มันทำให้แบงก์สงสัยว่าอ้าวคุณไม่มีหนี้นี่ แต่ทำไมมียอดหนี้ก้อนนี้เข้ามาล่ะ หรือว่านี่มันหนี้คุณหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะคะ มันทำให้เขาต้องขอเอกสารเพิ่ม อย่างเช่น ใบแจ้งหนี้ตัวเนี้ยว่าเป็นของใคร นะ ถ้าพิสูจน์ว่าไม่ใช่ของเรา มันก็จะไม่ใช่หนี้เรานะคะ มีเหตุผลยังไง อย่างเช่น เป็นหนี้ของพ่อแม่แต่เราเป็นคนจ่ายให้ เพราะว่าท่านไม่สะดวกที่จะโอน เราจึงต้องโอนให้ แล้วท่านเอาเงินสดมาให้เรา เพราะว่าท่านไม่ถนัดจ่ายเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบนี้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้เนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่แต้วขอแนะนำว่าถ้าใครเป็นกรณีแบบนี้นะคะ ไม่มีหนี้แต่ไปจ่ายหนี้ให้คนอื่นนะคะ นะ ระวังด้วยนะคะ